วันนี้ Mission To The Moon นะครับอยากมาแชร์เคล็ดลับที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมตัวทั้งก่อนและหลังวันหยุดยาวนะครับให้สำหรับคนทำงานทุกคนได้วางแผนที่จะปล่อยจอยเลยเต็มที่นะฮะสนุกสนานพักผ่อนได้เต็มที่นะครับมาเตรียมตัวสำหรับวันหยุดยาวนะครับบางคนก็อาจจะชอบไปเที่ยวบางคนก็อาจจะพักผ่อนอยู่เฉยๆนอนอยู่บ้านก็ได้ดูซีรีส์ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับถ้าคุณทำ5ข้อนี้แล้วล่ะก็จะทำให้วันหยุดยาวของคุณเนี่ยกลับมาแล้วสบายใจไม่เดือดงานไม่เดือดนะฮะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Forum 2024 Work Life Survival Guide คู่มือเอาชีวิตรอดสำหรับคนสู้งาน เต็มอิ่มกับ 9 Session 4 Workshop และ Speaker แถวหน้าของเมืองไทยอีกมากกว่า 15 ท่าน พบกัน 27 เมษายนนี้ ณ ไบเทคบางนา ห้องพิรัตฮอลล์ 23 สามารถซื้อบัตรร่วมงานได้แล้ววันนี้ทาง 10 Event ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงใกล้สงกรานต์แล้วนะฮะแล้วก็ผมก็เลยอยากทำคลิปที่มันสบายๆหน่อยช่วงนี้นะครับแล้วก็ อยากจะมาชวนคุยเรื่องนี้แหละเรื่องวันหยุดยาวอะไรแบบนี้นะครับก่อนอื่นจะเข้าเนื้อหานะครับมีคำถามสำคัญอยากถามทุกท่านนะครับคนที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าข้อมูลหลังบ้านเราพบว่ามีผู้ชมผู้ฟังกว่าครึ่งนึงเลยนะครับยังไม่กด sub พาพวกเราก้าวเข้าสู่เส้นชัย1ล้าน sub กันนะครับ Road to Million ของ Mission to the Moon นะครับเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเราขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์ให้กับได้กด subscribe ให้กับเรากดไลค์ด้วยก็ดีนะครับเอาละนะฮะ มาเข้าเนื้อหาของเราวันนี้ดีกว่านะครับวันหยุดยาวเนี่ยเป็นคำพูดที่เวลาฟังเราลื่นหูนะรู้สึกใจฟูนะฮะหลังจากทำงานหนักต่อเนื่องมาหลายเดือนนะครับเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่ไม่มีวันพักผ่อนเลยนะครับวันหยุดยาวก็ทำให้เราเนี่ยต้องกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะครับก็มีวิธีการ enjoy วันหยุดยาวมากมายนะครับแต่ว่า บางทีเนี่ยพอคิดถึงหยุดยาวปุ๊บเนี่ยหลายคนก็จะแบบ คือคิดเรื่องเที่ยวก็สนุกดีนะแต่ว่าพอปริมาณงานที่ มาคิดถึงว่าไอ้ช่วงที่หยุดไปหรือว่างานที่เพิ่มขึ้นก่อนวันหยุดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มันจะมา ช่วงที่หยุดไปนะแล้วกลับมาบางทีเนี่ยเราก็จะแบบหลอนๆนิดนึงว่าโอ้โห workload นี่มันจะอ้วกขนาดไหนนะครับบางทีหยุดยาวก็เลยกลายเป็นแบบ ทำให้มีเรื่องที่ต้องกังวลนะฮะวันนี้ Mission to the Moon นะครับอยากมาแชร์เคล็ดลับที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมตัวทั้งก่อนและหลังวันหยุดยาวนะครับให้สำหรับคนทำงานทุกคนได้วางแผนที่จะปล่อยจอยเลยเต็มที่นะฮะสนุกสนานพักผ่อนได้เต็มที่นะครับมาเตรียมตัวสำหรับวันหยุดยาวนะครับบางคนก็อาจจะชอบไปเที่ยวบางคนก็อาจจะพักผ่อนอยู่เฉยๆนอนอยู่บ้านก็ได้ดูซีรีส์ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับถ้าคุณทำ5ข้อนี้แล้วล่ะก็จะทำให้วันหยุดยาวของคุณเนี่ยกลับมาแล้วสบายใจไม่เดือดงานไม่เดือดนะฮะเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของการทำ checklist นะครับ checklist งานแต่ละโปรเจกต์ก่อนนะครับก่อนหยุดเนี่ยก็รีวิว tools หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่คุณใช้ในการ track โปรเจกต์ทั้งหลายนะฮะแล้วก็ถ้ามีกระดาษสักแผ่นหนึ่งนะหยิบกระดาษออกมานะฮะเขียนจำนวนโปรเจกต์ที่กำลังรับผิดชอบแล้วก็ list งานที่จะต้องทำนับตั้งแต่วันที่เขียนไปจนถึงวันหยุดหรือว่า 1-2 สัปดาห์หลังจากนั้นนะครับแล้วก็มานั่งดูว่าเรามีงานเยอะขนาดไหนนะครับ ข้อ 2สำคัญมากคือจัดสรรงานและเวลาตามลำดับความสำคัญนะครับเมื่อเห็นงานที่ต้องทำแล้วเนี่ยให้เน้นว่าอะไรจำเป็นที่ต้องทำจริงๆนะครับเราก็อาจจะพิจารณาว่าเราเคลียร์งานพวกนี้ก่อนเลยดีไหมก่อนจะไปหยุดนะฮะจะได้มาถึงทีหลังเราจะไม่เดือดมากนะฮะ3คือวางแผนการสื่อสารกับผู้เกี่ยวข้องเพราะบางคนอาจจะลา ยาวใช่ไหมครับการวางแผนก็สำคัญนะครับว่าเราจะสื่อสารไปถึงผู้เกี่ยวข้องอย่างไร เพื่อที่จะเคลื่อนที่งานไปในทิศทางเดียวกันนะครับโดยเริ่มต้นจากการใส่ชื่อผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับงานนั้นๆรวมไปถึงลูกค้าต่างๆด้วย หลังจากนั้นก็แยกกลุ่มออกมาว่าเราจะต้องสื่อสารเรื่องใดไปยังบุคคลใดบ้างนะครับเช่นต้องบอกเพื่อนร่วมทีมนะฮะว่างานจะเริ่มเมื่อไหร่นะเราจะต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเธอบ้างนะครับเพื่ออะไรหรือสื่อสารกับลูกค้าว่าเอาง่ายๆเลยฉุกเฉินจะติดต่อใครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะมีเรียกว่ามีการเตรียมตัวที่ดีนะครับข้อที่ 4 คือการทำความสะอาดโต๊ะทำงานนะครับจัดระเบียบงานแล้วจัดระเบียบโต๊ะด้วยนะฮะตอนเรามากลับมาจากวันหยุดยาวเนี่ยมันจะแย่มากเลยถ้าโต๊ะเราเละอยู่นะแต่มันก็จะ เราก็อยากเห็นกลับมาเพื่อจะเห็นโต๊ะเราดีสวยงามถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดโต๊ะทำงานเนี่ยทำให้เวลากลับมาเนี่ยคุณจะมีแรงใจเยอะขึ้นเลยในการทำงานนะครับข้อที่5คือทำงานบ้านเตรียมไว้ก่อนวันหยุดนะครับเช่นเดียวกับการทำความสะอาดโต๊ะคนไม่น้อยเลยเนี่ยที่กลับจากวันหยุดยาวแล้วพบว่าเฮ้ย ไม่มีชุดใส่ เพราะซักมันยังไม่ได้ซัก นะฮะหนึ่งบางทีกลับมาเจองานบ้านจากวันหยุดยาวก็เหนื่อยจะไม่อยากไปทำงานเพราะฉะนั้นเตรียมต้อนรับการกลับมาของตัวเองด้วยการทำความสะอาดเพื่อทำให้การพักผ่อนเนี่ยอิ่มเอมขึ้นไปมากกว่านั้นอีกนะครับเมื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันหยุดยาวแล้วเนี่ยก็ไปสนุกเต็มที่นะครับกับครอบครัวกับคนรักจะได้ไม่ต้องมากังวลทีหลังนะครับบางคนพอจบวันพักผ่อนแล้วเนี่ยจะเจออาการที่เรียกว่า post holiday blues คือความเศร้าที่ต้องกลับมาเผชิญกับโลกของความจริงที่มีงานรอเต็มไปหมดเลยหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเรามีอีก5สิ่งนะครับเพื่อจบวันหยุดยาวแบบสวยงามนะครับหลังจาก enjoy วันหยุดยาวไปแล้วนะฮะหลายคนก็แบบโอ้ยอยากหยุดอีกแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้แล้วไงกลับมาก็จะเดือดนะครับหลังจากสงกรานต์เนี่ยแน่นอนงานก็จะเดือดมากนะครับเราทำยังไงดีที่กลับมาแล้วจะไม่มี post holiday blue นะครับข้อแรกก็คือนะครับทำทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางก่อนเริ่มสานต่อนะครับหลังจากกลับมาจากการพักผ่อนอย่างสนุกสนานแล้วเนี่ยปล่อยให้ตัวเองได้มีเวลา cool down สักนิดนึงนะฮะเพื่อกลับมาปะติดปะต่อกับชีวิตประจำวันหน่อยนะผมบางทีเนี่ยเคยลา หยุดยาวช่วงเมษา นานมากๆเนี่ยจนบางทีลืม password ก็มี <laughs> เคยมีทีนึงนะฮะตอนนั้นยังเด็กๆอยู่เพราะว่ามันไม่ได้มีคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปอะไรเงี้ยลืม password เข้าคอมก็มีนะต้องไปปลดล็อก password ยุ่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ cool down นิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ให้ตัวเองเนี่ยได้มีการประสานต่อชีวิตนะครับจัดระเบียบข้าวของสร้างสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยนั่นนะฮะให้กลับมาแล้วเร็วที่สุดนะครับสองคือสำรวจและติดตามสถานการณ์งานปัจจุบันนะครับแน่นอนว่าแม้จะวางแผนไว้แล้วเนี่ยบางทีมันก็ไม่เป็นตามแผนเสมอไปเนาะเราก็จะต้องมาดูว่าเอ๊ะปัจจุบันนี้เนี่ยโปรเจกต์เราจะไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็เราจะรับมือกับเรื่องต่างๆเนี่ยได้ยังไงมีใครต้องคุยเป็นพิเศษก่อนไหมนะครับข้อที่3ก็คือว่าพิจารณาว่าปัญหาไหนควรแก้ไขเร่งด่วนนะครับถ้ามันมีอะไรที่ไม่เป็นไปตามแผนนะครับเราก็จะต้องเรียงลำดับความสำคัญนั่นแหละเราก็จะได้จัดการปัญหาได้อย่างไม่ใช่ตาม ตาม list แต่ตาม priority ข้อ 4 คือปรับเปลี่ยนแผนให้ตรงกับสถานการณ์นะครับเมื่อรับรู้สถานการณ์ปัจจุบันและการแก้ปัญหาเร่งด่วนไปหมดแล้วเนี่ยลำดับต่อไปคือการพิจารณาว่าต้องปรับแผนการดำเนินงานอย่างไร เพื่อพาให้โปรเจกต์ไปถึงเป้าหมาย งานอะไรที่สามารถลดทอนหรือข้ามไปได้นะครับแม้จะไม่อยากตัดทิ้งก็อาจจะต้องทำใจตัดเพื่อรักษาความคืบหน้าให้ได้ กับการหากแผนเป็นไปด้วยดีนะครับจังหวะนี้อาจมีพื้นที่ให้ทีมได้สร้างสรรค์และยกระดับงานก็เป็นได้นะครับ ข้อที่ 5 คือ แจ้งการกลับมาและการสื่อสารแผนใหม่ๆนะครับการแจ้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณว่าคุณได้กลับมาประจำการแล้วเนี่ยนะครับยืนยันให้ว่าโอเคโปรเจกต์กำลังจะเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วเรา สื่อสารเรื่องนี้ออกไปนะครับทุกอย่างจะได้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ5ข้อดังกล่าวก็ช่วยลดความกังวลที่อาจจะจับต้นชนปลายไม่ถูกนะช่วงกลับมาจากวันหยุดยาวโดยเฉพาะคนที่หยุดสัปดาห์ก่อนสงกรานต์ไปด้วยนะฮะ3วันที่หยุดไปในช่วงสัปดาห์นี้ก็บางคนก็ยาวเลยนะฮะกลับมาก็จะบางทีก็จะ post holiday blue ได้นะครับหลังสงกรานต์กลับมานะครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตร Mission to the Moon Forum 2024 Work Life Survival Guide นะครับคู่มือเอาชีวิตรอดสำหรับคนสู้งานเรามีวิทยากรคนมาพร้อมสรรพเลยนะครับพร้อมที่จะให้ความรู้กับทุกท่านในวันที่ 27 เมษายนนะครับเวลา 9 โมงตรงถึง 6 โมงจริงๆผมว่าอาจจะจบเร็วกว่านั้นนิดนึงเพราะว่า ตอนสุดท้ายนี่เดือดมากจริงๆนะฮะรับประกันความมันนะครับแอบกระซิบนิดนึงว่าตอนนี้บัตรเริ่มขายไปเยอะมากแล้วนะครับวันนี้ซื้อบัตรได้แล้วนะครับที่ Zip Event นะครับ Mission to the Moon Forum 2024 เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ซื้อบัตรแล้วนะครับขอบคุณท่านที่กำลังคิดจะซื้อด้วยนะครับนะฮะ วันนี้เราเอาบทความนี้มาจาก How do we cope with post holiday workload นะครับ มาจากคุณ Michael Hyatt นะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ สมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership นะครับราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาทมีสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกเท่านั้นกดสมัครอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.